สวัสดีค่ะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่12สิงหาคมพศสองพันหนะคะเป็นวันแม่แห่งชาติวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิ์พระ,ระบรมราชินีนาถพระราชนานีพันปีหลวงนะคะวันนี้มาแนะนำให้ท่านได้รู้จักธนบัตรที่ระลึกชนิดราคา80บบาทเพื่อเป็นที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติเมื่อ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมประชนมพรรษา80พรรษาวันที่12สิงหาคมพศ2555นะคะอันนี้จะเป็นแบบเต็มคืออยู่ในรูปแบบของมีปกมีเป็นแพ็กเกจครบนะคะครบชิ้นส่วนอันนี้จะเป็นด้านในอธิบายถึง ส่วนประกอบของธนาบัตรทั้งหมดเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะลักษณะของธนาบัตรแล้วก็การผลิตป้องกันการปลอมแปลงนะคะมีภาษาอังกฤษบรรยายนี่ค่ะธนาบัตรจริงๆจะมีลักษณะนี้นะคะ หมดอักษรที่ใช้คือหมวดภาษาอังกฤษ Q ซิซึ่งหมายถึง Queen แล้วก็หมวดที่ระลึกของไทย9ทอธงซึ่งจะเป็นหมวดสำหรับธนาบัตรที่ระลึกทั้งหมดของไทยนะคะขนาดธนาบัตรกว้าง80ม mm, มยาว1 0 2ม mm, มก็คือประมาณของธนาบาัตรถ้าทุกทุกท่านเคยสะสมธนาบัตรก็จะประมาณธนาบัตร แบงก์จัมโบ้แบงก์หนึ่แบกที่สิบสี่ะค่ะจำนวนการผลิต2ล้านฉบับใครเป็นเจ้าของก็จะเป็น1ในสองล้านที่ได้มีธันบัตรที่จะลึกสำหรับระลึกถึงพระอ,องค์ท่านซึ่งถ้านับถึงพรุ่งนี้อะค่ะ ทรงจะมีพระชนมายุ88พรรษาธนบัตรนี้ก็คือเมื่อครั้งทรงมีพระชนมายุ80พรรษา8ปีมาแล้วนะคะธนบัตรที่มีหน้าธนบัตรเพียงราคา80บบาทแต่มีการซื้อขายในหมู่นักสะสมหรือในการหรือร้าน แลกซื้อเปลี่ยนธนบัตรอยุ่ที่ราคาประมาณ800บาทค่ะเป็น10เท่าแล้วนะคะสำหรับ8ปีที่ผ่านมา ด้านหลังธนบัตรนะคะพื้นของธนบัตรก็เป็นสีฟ้าสีของวันแม่เลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีคนใส่เสื้อสีฟ้าวันแม่เยอะแยะเลยส่วนมากแล้วเวลาจะเราจะสะสมธนาัิรถ้าอยู่ที่ราคาแพงกว่าเดิมถึงสิบเท่าคือจากแปเป็น800แป0รอยเราก็คงจะไม่ค่อยจะซื้อกันแต่ว่า ถ้าเกิดเราได้เป็นเจ้าของแล้วมันน่าภูมิใจมากค่ะสวยงามมีค่ามากมายกว่าเงิน800บาทในอนาคตนะคะเพื่อระลึกถึงวันแม่เรามาเริ่มสะสมธนบัตรกันนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกรุณากดไลค์กด แชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคะ่ะสวัสดีค่ะ